สวัสดีครับ พบกับเราอีกครั้งในรายการ Eastern แอล เอ็ม ไอ Station ตอนที่ สามสิบหก วันนี้ขอนำเสนออาชีพหาบเร่แผงลอย หรือ Street Food ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง บริเวณหาดแสงจันทร์ หาดแม่ลำพึง และหาดแหลมแม่พิมพ์ และที่อยู่ข้างหลังเรานี้คือหาดแหลมเจริญ ซึ่งเป็นธุรกิจอาหารข้างถนนที่อยู่เคียงคู่สังคมไทยมาเป็นเวลาช้านาน
หาบเร่แผงลอย สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับหลายครอบครัว เป็นแหล่งอาหารราคาย่อมเยาให้ผู้บริโภคจำนวนมาก พ่อค้าแม่ค้าคนใดขยัน ทำอาหารอร่อย บริการดี สะอาด ก็จะมีลูกค้าติดอกติดใจจำนวนมาก และมีรายได้ส่งลูกหลานเรียนหนังสือและเลี้ยงดูครอบครัวได้ และที่สำคัญคือเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่คลั่งไคล้ในอาหารริมทางของไทย หาบเร่แผงลอยในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง แบ่งได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ หาบเร่แผงลอยแบบอยู่กับที่ จะมีลักษณะเป็นรถกระบะ มอเตอร์ไซค์สามล้อ หรือรถเข็นที่มีขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์ทำอาหารครบครัน มีโต๊ะเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งพอประมาณ มีเมนูแนะนำอาหาร ซึ่งบางร้านก็มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนสำหรับนักท่องเที่ยว และหาบเร่แผงลอยที่เคลื่อนที่ได้จะมีขนาดเล็ก ใช้เงินลงทุนน้อย เช่นแม่ค้าเดินแบกตะกร้าหาบ มีการใช้รถเข็น หรือขี่จักรยานไปเพื่อขายยังจุดต่างๆได้ง่าย หาบเร่แผงลอยแบบเคลื่อนที่ได้บางราย ใช้มอเตอร์ไซค์มาดัดแปลงเป็นสามล้อ ทำให้สามารถให้บริการแก่ลูกค้าได้เป็นระยะทางไกลมากขึ้น นอกจากนี้ หาบเร่แผงลอยแบบเคลื่อนที่ได้ ยังมีการให้บริการแบบถึงหน้าบ้านหรือ Home Delivery โดยมีการพัฒนาระบบเสียงเรียกลูกค้าที่แตกต่างกันเพื่อให้สามารถแยกแยะได้ว่ามีของกินอะไรผ่านมาหน้าบ้าน ถ้าได้ยินเสียงป๊อกป๊อกก็หมายความว่ากำลังจะได้กินบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง พอช่วงบ่ายๆก็จะมีเสียงกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจากเจ้าไอติมหรือเสียงแตรของพ่อค้าขายขนมถุงต่างๆ มาตามตรอกซอย ซึ่งการให้บริการถึงหน้าบ้านนี้ หาบเร่แผงลอยของไทยทำมาก่อน GrabFood ไลน์ แมน หรือ Robinhood มาเป็นเวลากว่าร้อยปี ทั้งนี้อาชีพหาบเร่แผงลอยในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หากมีทักษะด้านภาษา เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ก็จะสามารถสื่อสารกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายสินค้านั้นๆ และอาชีพหาบเร่แผงลอย เป็นอาชีพที่สงวนสำหรับคนไทยเท่านั้น ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด สิ่งที่หน่วยงานภาครัฐ เช่นกระทรวงพาณิชย์ การท่องเที่ยว กทม เทศบาล หรืออบต.ต่างๆ สามารถทำได้ คือการสนับสนุนหาบเร่แผงลอยในรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมการค้าขายแบบเสรี โดยให้หาบเร่แผงลอยรายเล็ก หรือรายใหญ่ล้วนมีพื้นที่หากินของตนเอง
แล้วพบกับเราใหม่ในรายการ Eastern แอล เอ็ม ไอ Station และยังมีรายการอื่นๆที่น่าสนใจอีก อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ รายการ Eastern แอล เอ็ม ไอ Station ทางช่องของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกด้วยนะครับ สวัสดีครับ